แม่ต่ายสิบอกว่า งัวตัวนี้นะคะ เป็นพันธุ์แบงกัด แบงกัดนะคะ พัฒนาสายพันธุ์มาจากงัวพื้นบ้าน ธรรมดาธรรมดาของเฮานะคะ แม่ต่ายสิบอกว่างัวตัวนี้นะคะ เป็นพันธุ์แบงกัด แบงกัดนะคะ พัฒนาสายพันธุ์มาจากงัวพื้นบ้าน ธรรมดาธรรมดาของเฮานะคะ เดี๋ยวแม่ต่ายสิพาไปเบิงแม่มัน แต่ตอนนี้เบิงลูกมันไปก่อน มันตาหากหลายค่ะพี่น้อง ตอนนี้อายุมันประมาณเดือนหนึ่ง นะคะ นี่ ตาหักดีนะคะ พี่น้อง ดื้อดื้อ เดี๋ยวแม่ต่ายพาไปเบิงแม่เพิ่นค่ะ นี่ค่ะ แม่เพิ่น เป็นพันธุ์พื้นบ้านธรรมดานะคะ แต่แม่ต่ายใส่แบงกัดเลือดลอยเข้าไปนะคะ ลูกออกมาก็จะออกสีดำนะคะ งัวตัวนี้นะคะ พัฒนามาจากงัวพันธุ์พื้นบ้านบ้านเฮานะ แต่แม่ต่ายเอา งัวว่ากิวเลือดลอยใส่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ แต่ในท้องของเพิ่นเป็นว่ากิวคือกันนะคะ เดี๋ยวเพิ่นขอด เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่ามันสิงามบ่งามเนาะ คือเฮาเลี้ยงงัวพื้นบ้านนะคะ แต่ว่าเฮาให้เฮาพัฒนาสายพันธุ์ไปนะคะ หาพอเลือดลอยใส่นะคะเฮ็ดให้เพิ่นใหญ่ขึ้นเฮ็ดให้เพิ่นมีพันธุ์ที่ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม่ของงัวว่ากิวสีดำนะคะ นี่แม่ต่ายพามาเบิ่งนะ ตัวหน่อยก็เป็นหน่องของเพิ่นนะคะ แต่ตัวหน่อยเป็นบามันนะคะ นี่แม่เพิ่นนะคะ คันเฮาใส่เลือดลอยนะคะ พี่น้องมันจะออกตามพอมันเลย นะ คืองัวแม่ต่ายนี่เป็นงัวพื้นบ้านธรรมดา แม่ต่ายใส่ว่ากิวเลือดลอยลงไปนะคะ ลูกเพิ่นก็ออกมาเป็นสีดำคือโตเมื่อกี้ที่แม่ต่ายพาไปเบิ่งนั่นนะ เนี่ยค่ะ แม่เพิ่นหน้าตาแม่เพิ่นนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นงัวพื้นบ้านธรรมดานะคะ งัวพื้นบ้านนะคะ ให้ลูกดกนะคะ พี่น้องกินเบิดคูยางคูแนวเลี้ยงง่ายนะคะ กินเบิดคูยาง เป็นหยังเขาคือว่า เลี้ยงงัวพื้นบ้านเลี้ยงให้รวยได้นะคะเลี้ยงงัวพื้นบ้านน่ะ เลี้ยงให้รวยได้จังไดงัวพื้นบ้านนะคะให้ลูกปีละโต นะคะ ให้ลูกนี่ปีละโตเลยนี่ตอนนี้นะคะ ลูก ลูกงัวนี่ได้อายุประมาณ2 เดือน เนี่ยเพิ่นเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะคะขึ้นไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่ก็บ่ทันผสมเพิ่นนะกะถาเพิ่นจัก3 เดือนก่อนนะคะแม่ต่ายค่อยสิผสม แต่ว่าการเป็นสัตว์เพิ่นเร็วนะคะเพิ่นให้ลูกดกนะคะ แม่ต่ายสิเว้าให้ฟังว่าสมมุติว่าเฮาเลี้ยงงัวเนาะเฮาเลี้ยงงัวเพื่อพันธุ์พื้นบ้านธรรมดานี่สมมุติเฮาเลี้ยงอยู่สองแม่ เฮาเลี้ยงอยู่สองแม่ แบบบ่ขายลูกเลยนะคะสองแม่นะคะสองแม่นี่ปีละโต เลี้ยงจัก5 ปี ได้ลูก5 โตเฮาสิมีงัวทั้งเบิด10 โตเด้ค่ะพี่น้อง สิบ่ให้รวยได้จังไดเนาะแค่ค่างัวก็ได้ทุนคืนเบิดแล้วนำลูกเพิ่นนะคะคันเฮาขายนะแต่คันเฮาบ่ขายเฮาก็มีงัวเป็น10 โตอะค่ะ เช้ามานะคะเฮาก็เอางัวออกคอกนะแล้วเฮาก็ เอามาผูกในงานหน้านี่ละ ประมาณนี้นะคะ เฮาก็ผูกไปนะคะเลี้ยงง่ายคันเป็นงัวพันธุ์พื้นบ้านนะเลี้ยงง่ายอีหลี บ่าย เฮาก็มาเอาเพิ่นกินน้ำ ก็แค่นั้นเองนะคะ งัวพื้นบ้านนะ มันน่าเลี้ยงย้อนว่ามันเฮ็ดให้คนเลี้ยงน่ะง่ายนะคะ บ่ได้ต้องเอาใจใส่หยังหลายนะคะงัวพื้นบ้านของเฮานะคะความทนทานต่อโรคต่อแมลงนะคะก็สูงนะคะบ่ค่อยเป็นโรคบ่ค่อย ป่วยนะคะบ่ค่อยมีโรคหยังให้เฮาต้องมานั่งกังวลใจนะคะ มีราคาถูกกว่าหมู่นะคะแต่ว่าแข็งแรงกว่าหมู่นะคะโค้งน้อยกว่าหมู่อยู่แต่ว่าแข็งแรงนะคะนี่แหละเป็นจุดที่เฮ็ดให้แม่ต่ายว่าให้เฮาพัฒนาสายพันธุ์ เฮาใส่เลือดลอยไปเลยค่ะมักพันธุ์ใดมักบีฟมาสเตอร์ก็ใส่พอบีฟมาสเตอร์ลอยไปเลยมักซาโลเล่ก็ใส่ซาโลเล่ลอยไปเลยอย่างซี้นะคะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงงัวก็มีความสุขจังซี่เด้ค่ะพี่น้องได้เห็นท้องฟ้าได้เห็นหญ้าสีเขียวนะคะย่างเบิ่งงัวนำ ย่างเบิ่งใจเจ้าของไปนำนะคะ เป็นการ เฮ็ดงานแบบมีสตินะคะเป็นการเฮ็ดงานแบบมีสติเป็นการเฮ็ดงานแบบใส่สมาธินะคะแบบหนึ่งคือกันนะคะ กินเบิดคุอย่างพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะแม้แต่หญ้าก็กิน หญ้าดอกๆนะคะพี่น้องหญ้าดอกสีขาวเบิ่งแหน่ จังสั้นก็กินนะคะพี่น้องเงืดหลาย คันงัวพันธุ์ไอ้ เป็นพันธุ์งามๆแหน่จั่งซี้เพิ่นดมจั่งซี้บ่แม่นกินเพิ่นไอ้นี่เพิ่นบ่กินเลยเด้ค่ะ แต่คันพื้นบ้านนี่กินนะคะหญ้าเหี่ยนๆก็เล็มอยู่นั่นแล้ว งัวพื้นบ้านนี่เป็นงัวที่น่าเลี้ยงนะคะ สำหรับแม่ต่ายแล้วนะคะแม่ต่ายคิดว่างานหยังนะคะก็มีความยิ่งใหญ่มีคุณค่าในงานแต่ละงานอยู่แล้วนะคะมันอยู่ที่ว่าเฮาน่ะเห็นความมีคุณค่าของมันบ่ให้ความสำคัญกับมันบ่นะคะงานแต่ละงานนี่ บ่ได้มีอีหยังที่เกินกันไปเลยนะคะ สิ่งที่เกินคือเฮาเอาใจใส่มันเต็มที่บ่นะคะเฮาลงมือเต็ม 100% บ่ในงานของเฮาใส่ใจ หารายละเอียดศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับงานที่เฮาเฮ็ดเพื่อพัฒนาเจ้าของให้ดีขึ้นไปบ่นะคะมีเอกลักษณ์ในตัวเจ้าของบ่กับงานนั้นนะคะแม่ต่ายว่าทุกงานนะคะเฮ็ดให้คนมีคุณค่านะคะแตกต่างกันออกไปน้องคันเฮาตั้งใจจริงคันเฮาตั้งใจคันเฮาพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆสักมื้อหนึ่งเฮาก็เป็นผู้สำเร็จผู้หนึ่งค่ะพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สุคนนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามาเบิ่งกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่ายนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนำนะคะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถอยยาวๆ